สวัสดีครับเพื่อนๆครับอันนี้จะเป็นรถ Honda Super Cub นะครับ Honda Super Cub คันนี้มันจะมีปัญหาก็คือว่า โซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์ผมได้ทำการเปลี่ยนโซ่สเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับโซ่สเตอร์เรียบร้อยแล้วทีนี้ผมได้ เอารถไปลองขับดูนะครับเอารถไปลองขับดูปรากฏว่า บังคับเลี้ยวยากมากนะครับคอแข็งมากนะครับคอแข็ง บังคับเลี้ยวยากนะครับทีนี้เราก็จะมา ทดสอบกันนะครับว่าเราจะมาตรวจสอบกันนะครับว่า มันเป็นที่อะไรนะครับวิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับให้เราทำการ ยกล้อหน้าให้ลอยนะครับเราจะใช้อะไรยันไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ยกล้อหน้าให้มันลอย นะครับลอยไว้แบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้มือในการโยกนะครับ ใช้มือโยกล้อนะครับว่ามันจะหมุนดีหรือเปล่านะครับเราจะโยกซ้ายโยกขวานะครับ อันดับแรกเราจะตั้งตรงไว้นะครับแล้วเราก็จะโยกนะครับโยกซ้ายโยกขวาดูนะครับ ผมจะใช้มือในการผลักนะครับเพื่อนๆนะครับ ผลักอันนี้ผมผลักแล้วนะครับ ปล่อยมือ นี่เห็นไหมครับมันดีดกลับนะครับมันสู้มือนะครับ นี่นะครับ มันสู้มือนะครับเพื่อนๆผมจะโยกไปทางนู้น นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะของลูกปืนคอมีปัญหานะครับ มันจะสู้มือแบบนี้นะครับเวลาที่เราขับเนี่ยมันจะเมื่อยแขนมากนะครับ เพื่อนๆนะ ถ้ารถเพื่อนนะครับมีอาการแบบนี้นะครับขับแล้วเมื่อยแขนนะครับให้เรามาเช็คแบบนี้นะครับก็ตั้งรถ ล้อหน้าให้ลอยนะครับแล้วเราก็มาโยกดูนะครับ ถ้ามันโยกไปโยกมา แล้วมันสู้มือนะครับมันเด้งกลับแบบนี้เนี่ยครับลูกปืนคอไปแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราใช้แรงเยอะนะครับมันก็จะไปได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราผลัก เบาๆนะครับมันไม่ยอมไปนะครับมันเด้งกลับแบบนี้นะครับ อาการแบบนี้ลูกปืนคอเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งอันนี้คันตัวอย่างนะครับเป็น Suzuki Smash นะครับ คันนี้ ผมใช้มา19 ปี 20 ปีแล้วนะครับจะ20 ปีแล้วนะครับก็คือว่า ยังไม่เคยทำเครื่องนะครับสภาพโอเคนะครับคันนี้คือสภาพปกตินะครับนี่ครับผมจะตั้งล้อให้ลอยนะครับตั้งล้อให้ลอยแล้วผมก็จะใช้มือในการผลักนะครับ เห็นไหมครับ ผลักปุ๊บมันไปเลยนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับแล้วเราก็ผลัก เห็นไหมครับ ถ้ารถปกติมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับมันจะไม่สู้มือนะครับมันจะไม่เด้งกลับนะครับมันจะไม่เด้งกลับนะครับผลักแล้วผลักเลยนะครับไปเลย นะครับ แล้วเราก็ขยับดูอย่างนี้นะครับมันจะไม่สะดุดมือนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับเพื่อนๆถ้ามันสู้มือแบบนี้ นะ เห็นไหมครับ นะ เห็นไหมครับ สู้มือนะครับ ผลักแล้วมันไม่ยอมไปนะครับมันเด้งกลับนะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนแบบนี้เราจะรู้สึกสะดุดมือนะครับมันจะดังกึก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 นะครับมันจะสะดุดมือเลย เราจะรู้สึกได้นะครับสัมผัสได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่ารถเราบังคับเลี้ยวยากนะครับให้เรามาเทสแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ โยกเยกเอยนะว่าโยกเยกเอยเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นของ Honda Super Cub นะครับเพื่อนๆก็พิจารณาดูนะครับ รถยังซื้อมายังสภาพใหม่อยู่นะครับปืนคอไปซะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับรายละเอียดกันว่ามัน ลูกปืนคอคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดลูกปืนคอ อันนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับนี่คือลูกปืนคอนะครับอันนี้จะเป็นเบ้า ชุดเบ้าลูกปืนปกติมันจะมี ตัวบนตัวล่างนะครับมันจะอยู่แบบนี้ตัวบนตัวล่างนะครับ มันก็จะมีเป็นชุดนะครับเป็นชุดแล้วก็มีลูกปืนคั่นอยู่นะครับ ลูกปืนน้อยๆเนี่ยคั่นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คั่นอยู่อย่างลักษณะแบบนี้ ลูกปืนเนี่ยมันจะคั่นเรียงเต็มเลยนะครับแล้วมันก็จะคั่นแบบนี้นะครับ พอใช้ไปนานๆนะครับใช้ไปนานๆเนี่ย หรือว่าบางคันก็ใช้ไม่นานนะครับมันก็จะมีอาการแบบนี้ก็คือ ตรงนี้มันจะเป็นร่องนะครับเนี่ยมันจะเป็นร่องให้เพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นร่องลูกปืนเนี่ย เป็นร่องลูกปืนมันจะสะดุดมือนะครับปกติมันต้องเรียบนะครับ มันต้องเรียบมันต้องไม่มีร่องนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นร่องแบบนี้ นะครับอันนี้ตัวประกบบนตัวประกบล่างนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นร่องแบบนี้ เนี่ยเวลาที่เรา ขับอยู่เนี่ย มันจะบังคับเลี้ยวยากมากนะครับมันจะสะดุดมันจะฝืดมือนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกปืนเนี่ยมันอยู่ ในตำแหน่งร่องนี้พอดี นะครับมันจะทำให้เราเลี้ยวมันจะเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับเวลาที่เราปล่อยมือลูกปืน เนี่ยมันจะลงไปในร่องที่ตำแหน่งเดิมนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ล้อมันกลับขึ้นมาที่เดิมได้นะครับ ก็คือว่า ตรงเบ้าเนี่ยมันเป็นร่องนั่นแหละนะครับลูกปืนมันก็เลยกลับมาอยู่ตำแหน่ง เบ้าของตำแหน่งเดิมของมันนะครับ ส่วนตัวบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับตัวบนเนี่ยมันจะ เรียบเนียนดีไม่ค่อยมีปัญหามันจะเป็นเฉพาะชุดล่างนี่แหละนะชุดล่างตัวนี้แต่ว่าเวลาเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับมาเป็นชุดนะครับ มาเป็นชุดถ้าเกิดว่ารถเรามีอาการแบบนี้นะครับ ขับแล้วเมื่อยแขนนะครับ เลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับ ตัวนี้เสียนะครับให้เราทำการเปลี่ยนตัวนี้ ใหม่ได้เลยนะครับเตรียมตังเปลี่ยนตัวนี้ ใหม่ได้เลยนะครับเตรียมตังเปลี่ยนได้เลย ตัวนี้มันจะอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงคอตรงนี้นะครับตัวล่างชุดหนึ่งตัวบนชุดหนึ่งนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ารถเรามีอาการขับแล้วเมื่อยแขนนะครับให้เรามาเช็คดูนะครับ เช็คดูขยับดูนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้นะครับเตรียมตังไว้เลยครับเปลี่ยนลูกปืนคอได้เลยนะครับผม นะครับอันนี้คือรถยังสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับผม Honda Super Cub นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ